โอ้โน
ดูคนดูคนอย่าให้มันเข้ามา
อย่าให้เข้ามานะมึงชิบหายหมดนะบอกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอุ้มโดนอุ้มเฮ้ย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 
เอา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 กรีดเอา
ไอ้ที่มัน
เฮ้ยโปโป
แฮกไอ้สัตว์แฮกไอ้เหี้ยแฮก
มันลุกทะลุกำแพง
เฮ้ยผมอัดคลิปผมอัดคลิปพอดีผมอัดคลิปพอดี ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์
มันทะลุกำแพง
แม่ง
อย่างสวย
ออกเซิร์ฟออกเซิร์ฟ
แล้วอย่างเหี้ยเลยโปมา
โอมโอมโอมเซิร์ฟพี่มีคนเดียวเซิร์ฟพี่มีพี่คนเดียวเลยโอม
โอเคกูรู้แล้วทำไมเหตุผลคนที่ออกรู้แล้วทำไมคนถึงออก
ไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์มันทะลุกำแพงมาเลยมันทะลุกำแพงนี่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่
แม่ง
มันล่อกูไปเลยอะไอ้สัตว์
ขอให้แม่ง
น่าจะดูเราอยู่เว้ย
ขอให้แม่งว้าผิดลงวอย
ใครอัดคลิปไว้บ้าง
ผมอัดผมอัดผมอัด
โอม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 เก็บไว้
สวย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 
เห็นชื่อเต็มเลยอ่ะ
ส่งรายงานส่งรายงานส่งรายงานเดี๋ยวนี้